Cover me!
จาน
เหี้ย
จานไปไหน
ปล่อยกูไปก่อน
จานไปไหน
ค่อยกู
จาน
Team match, let's go.
นี่นะครับศึกระหว่างอาจารย์หน้าอาจารย์โยดากับกอลัม มา
พร้อมยัง
พร้อมหนึ่งสองสาม
หรอหรอ
เออเอาพร้อมพร้อมได้ยินยัง มาพร้อม
อ่าได้ยินแล้ว
หนึ่งสองสาม
The blue team has
อุ้ยสัตว์
เออ
scored for the first time!
เออ อาจารย์โยดาเก่งด้านไหนครับพี่ดีเก่งด้านไหนวะ
Cover me!
พี่ดีเก่งด้านขี้โม้ครับ พี่ดีก็เก่งด้านความคิดเหมือนกันครับมาหนึ่งสองสาม
มา หนึ่งสองสาม
Enemy
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
down!
รู้ทัน
แล้วไม่หมดเหรอวะ
รู้ทันยังไม่หมดเลย เอาจารย์ มาดิ
พร้อมยัง
หนึ่งสองสาม อุ้ย
No mercy!
เอ
โหไม่แตกเลย
ออาจารย์โยดา แทงครับเน้นรับกระสุนเดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวบอก เอาแต่สไตล์ครับแต่เอิญแม่งน่าจะหล่อ สู้ไม่ได้หรอก
มา หนึ่งสองสาม
อุ้ย จานแม่งโป
โบเลยวะ
มาเบากับจานโยดาพี่ดีสู้เบียร์หน่อย มา
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เชี่ยตัวพี่วาบพี่ดี
เฮ้ยไม่หวาเว้ย
ตัวตัวพี่วาบ เออ วันนี้พี่จะโดนพี่ตินยิงอยู่ไหมคะ เฮ้ย มาดิหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Killed!
อุ้ย อุ้ยสะบัดเข้าหัวแตกเลย
Cover me!
มาจริงเลยพี่ มา
หนึ่งสองสาม ไอ้เหี้ย
No mercy!
จบเชฟมาน่าจะมีความคิดดีกว่าคนทั่วไป Good luck for tomorrow. Thank you bro. โคลัมคานอลิสเอามือหน่อย มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย จานโยดี้
ไหล
อ่ะผมเล่นแบบจริงจังเลยทุกคน พลังจงมา มา
นับเลย
หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนับขี้โกงแล้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยจานโยดาไม่ขี้โกง
โกง
เนี่ยหนึ่งปุ๊บโดดมาเฉย โอ้จานแม่งนับขี้โกงว่ะ
อ้าวมึงนับมึงนับ
อ่าหนึ่งสองสาม
Kill!
นี่อาจารย์
อุ้ยสัตว์
จานแม่งโดดก่อนใช่
Reloading!
วันนี้รู้สึกพี่สูงขึ้นนะใช่แหละครับ
Cover me!
กินนมแล้วสูงขึ้นนะ จานโยดาอยู่แล้ว มา
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยจาน ตาย ใช่เหรอผม ท่องไว้แหวนของข้า ผมอะแหวนของข้า มาดิ
มาหนึ่งนับดิ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเฮียเอาตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ก็มาดีหนึ่ง
มึงนับหนึ่งสองสามรอบแรกยังจะนับอีก
ก็มาดีหนึ่งสองสาม แหวนของข้า
Nice shot! Reloading!
เราไป อืมต้องทำไงเป้าเข้าหัว พยายามมาร์คหัวครับ มา หนึ่งสองสาม
Cover me!
เหี้ย อุ้ย
No
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
mercy!
อุ้ย อุ้ย
แม่ปาดตาม
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
นิว อาคิวสควอต ปีนี้มีที่ไหนสู้คิวได้หรอครับบอกเลยก็สู้ได้ทุกตี้อะครับผมเห็นนะ บอกจานโยดี้ไปนอนได้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าออน ครับพี่ฝน
มา
มาหนึ่งสองสาม
นับดิ
Kill!
เฮ้ย
อืมไม่โดน
จาน
แสบ
จาน แหวนรักของข้า เปิดช่วยเล็งเปิดครับผม ก็สูสีอยู่นะอุ้ยสูสีเหรอ พูดแล้วขึ้นเลย มาดิ
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ก็มาดิ
ไม่โดนอีกแล้วกู
ก็มาดิจาน
เว้ยอะไรสัส
แหวนของข้า เอ้ยจานโยดาแม่งหัวร้อนมา เริ่มควยอะไรแล้ว ก็มาดิมาดิ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองเฮ้ยขี้โกงแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขี้โกงแล้ว โอ้ขี้โกงอาจารย์โอ้
ขี้โกงเลยวะขี้โกงเลยวะ
เฮียเฮียอาจารย์โยดาแม่งหนับขี้โกง ดูดีพี่ต้นฝน จาน จานโยดาแม่งโคตรโกงพี่ต้นฝนว่าไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ยจานเล่นดีๆหน่อยดี มีกติกานะเนี่ย
อ่า
ฮัลโหล
พร้อมยังอ่ะ
ก็มาดิหนึ่งสองสามเออ
พร้อมยังอ่ะ
ก็มาดิ
สัส
ก็มาดิ
เว้ย
เฮียจานโยดาไม่ได้แต่ขี้โกงไอ้สัส
Reloading!
พี่ดับช็อตไงให้อันสองนิ้วอ๋ออันนี้กดสามนิ้วครับ มาดิ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อ่ะนั่นแน่ กูรู้นะ อุ้ย
เฮ้ยเชี่ยแป๊บนึง โอ้โหไอ้สัส
ขี้โกง
Cover me!
จานโยดาไม่ขี้โกงไอ้สัส จานโยดาต้องร้องเพลงเพิ่มพลังแล้วนะ จานโยดาไม่โคตรขี้โกงเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยปาระเบิดด้วยนั่นแน่มาดิ เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะดูดิสุด
สัตว์เล่นลิ้นเหรอ
เย้ยสัจจะไม่มีในหมู่โจรไล่สด เงียบก่อน เปิดสไลด์ก่อน เหี้ยขึ้นน้ำป
เฮ้ยเล่นลิ้นเหรอ
ไอ้เหี้ย
พี่ไม่ชอบ
เหี้ยจาน เหี้ยจานไม่เก็บเกาะสาม ก็มาดิวะจานก็มาดิ
โอ้ยสัตว์เลย แม่
เสือ
Reloading! Target
ก็มาดิก็มาดิแหวนของข้า
เฮ้ย
Cover me!
อุ้ยอุ้ย
Clear!
ก็มาด
โอ้ยิ
แหวนของข้า หลบก่อนเรื่องอะไรยังไม่ดี ก็มาด
เอ้ยิ
เออไอ้เหี้ยกดดอกช็อตผิดไอ้สัส
ก็บอกเลยครับ
นั่นแน่ ก็มาดิวะอาจารย์โยดา อุ้ย
ไอ้สา
อุ้ย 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 อุ้ย
Target down!
เย็ดลูโดดยิง
เหี้ย
โดดยิงก็มาดี
The blue team is in the
โอ้ ย
เออ
lead. The red team doesn't have a lot of time left.
ไอ้อาจารย์โยดาไม่เกลียนไอ้ซ่า
Cover me!
จาน
เหี้ย
จานไปไหน
ปล่อยกูไปก่อน
จานไปไหน
ปล่อยกู
จาน
Blue team
มันเยอะจังวะ
เฮ้ยเย้ยคุย จานผมว่าเราคุยกันได้ เนี่ยอาจารย์โยดาแม่ เฮ้ยอะไรวะว่าไงลูกทีม